ต้นธารแห่งทรัพย์สินส่วนพระองค์ สมเด็จพระพันวัสสาอัยยิกาเจ้า โดยรองศาสตราจารย์ดอกเตอร์คุณหญิง วินิตา ดิถียนต์ ศิลปินแห่งชาติ สาขาวรรณศิลป์ สมเด็จพระศรีสวรินทิราบรมราชเทวี พระพันวัสสาอัยยิกาเจ้า ทรงเป็นเจ้านายฝ่ายในที่ทรงมีทักษะเฉพาะองค์ แตกต่างจากเจ้านายฝ่ายในองค์อื่นๆ โดยมากในสมัยรัชกาลที่ห้า คือโปรดที่จะแสวงหาวิธีเพิ่มพูนพระราชทรัพย์ที่ทรงมีอยู่ ทั้งพระราชมรดกจากพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว พระบรมชนกนาถ ซึ่งก็มากพอจะดำรงพระชนชีพได้อย่างสบาย บวกกับเบี้ยหวัดในฐานะพระภรรยาเจ้าในรัชกาลที่ห้า และเงินพิเศษที่พระราชทานให้เมื่อประสูติพระราชโอรสธิดาแต่ละองค์ เงินรายได้เหล่านี้แม้ว่าเป็นจำนวนมาก แต่ก็ทรงขวนขวายที่จะขยายพระราชทรัพย์นั้นออกไปให้มากยิ่งขึ้น ในฐานะเจ้านายฝ่ายใน สมเด็จทรงมีขีดจำกัดมากมาย จากกฎมนเทียนบาน มิให้ทรงทำธุรกรรมการเงิน หรือแม้แต่ติดต่อกับบุคคลภายนอกได้สะดวก แต่ก็มิได้ทรงย่อท้อ ทรงแสวงหาจนพบตัวแทน หรือเรียกอย่างปัจจุบันก็ทำนอง นอมินี คือผู้ถือสินทรัพย์แทนเจ้าของในการจัดการบริหารทรัพย์สินนั้นๆ เพื่อทำการแทนเจ้าของ และโปรดให้บุคคลนั้นบริหารจัดการทรัพย์สินส่วนพระองค์ เพื่อความคล่องตัว แต่ก็ทรงกำกับดูแลอยู่อีกทีหนึ่ง ตัวแทนท่านแรก คือท่านผู้หญิงเอี่ยม ภรรยาเอกของเจ้าพระยาอภัยราชา หม่อมราชวงศ์ลบสุทัศน์ เมื่อครั้งยังเป็นพระยาอินทราธิบดี ปลัดทูลฉลองกระทรวงนครบาลในสมัยรัชกาลที่ห้า ท่านผู้หญิงเอี่ยมเป็นคนซื่อตรงจงรักภักดี เมื่อได้เงินที่มาขอรับพระราชทานไปทำผลประโยชน์ ก็ส่งคืนทั้งต้นและดอก ไม่เคยขาดหายเลยสักครั้ง จึงเป็นที่ไว้วางพระทัยให้ดำเนินงานต่อไป เพื่อเพิ่มพระราชทรัพย์ขึ้นโดยตลอด ในสมัยรัชกาลที่ห้า ที่ดินมีราคาถูก แต่คนส่วนใหญ่ในเมืองหลวงไม่นิยมซื้อที่ดินมากเกินกว่าที่อยู่อาศัยของตน เพราะที่ดินในเมือง ถ้าไม่ใช่ที่สวนหรือนาแล้ว ก็นึกไม่ออกว่าจะซื้อมาทำประโยชน์อย่างใดได้ แต่สมเด็จพระพันวัสสาเป็นผู้มีวิสัยทัศน์ด้านอสังหาริมทรัพย์ จึงทรงเล็งเห็นว่าที่ดินแห่งใดอยู่ในทำเลดี เช่น ทำเลค้าขาย ก็โปรดให้ท่านผู้หญิงเอี่ยม เป็นธุระจัดการซื้อถวาย หรือรับจำนองจากเจ้าของที่ดิน ทั้งนี้ทรงรอบคอบรัดกุมทางด้านกฎหมาย จะซื้อขายหรือรับจำนองที่ดิน ก็ทรงทำสัญญาเป็นลายลักษณ์อักษรชัดเจน ทุกครั้งเมื่อซื้อหรือรับจำนองที่ดิน ก็ต้องมีโฉนดเป็นหลักฐานอย่างรัดกุม ไม่เปิดโอกาสให้มีช่องโหว่จนเกิดการโกงหรือบิดพลิ้วภายหลังได้ ที่ดินที่มีหลักฐานครบถ้วนนี้ จึงอยู่เป็นทรัพย์สินส่วนพระองค์ต่อมาอย่างครบถ้วน นอมินีคนที่สองคือคุณแพร ภรรยาพระยาสารสินสวามิภักดิ์ เทียนฮีสารสิน เริ่มต้นด้วยการเข้ามาเป็นตัวกลางติดต่อซื้อขายที่ดินย่านสำเพ็งถวาย สมเด็จพระพันวัสสา ทำธุรกิจได้มากกว่าท่านผู้หญิงเอี่ยมเคยทำมาก่อน ที่มาของเรื่องคือ หลังจากเกิดเพลิงไหม้สำเพ็งเมื่อพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสามสิบสี่ พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงมีพระราชดำริให้สร้างถนนทรงวาด เป็นถนนเลียบแม่น้ำ จากท่าราชวงศ์ไปถึงวัดปทุมคงคา เมื่อสมเด็จพระพันวัสสาอัยกาเจ้า ทรงได้ข่าวก็เสด็จไปทอดพระเนตรพื้นที่ที่ถูกเพลิงไหม้ ทรงต้องพระทัยที่ดินแปลงหนึ่งที่สำเพ็ง เมื่อทรงทราบต่อมาว่าเป็นของ พระยาสารสินสวามิภักดิ์ ในตอนนั้นยังเป็นพระมนตรีพจนกิจ จึงมีรับสั่งให้ท่านผู้หญิงเอี่ยม เป็นผู้ไปติดต่อขอซื้อที่ดิน พระยาสารสินแจ้งแก่ท่านผู้หญิงเอี่ยมว่า เป็นที่ดินที่รับจำนองมาในราคา สองพัน บาท แต่ยินดีถวาย แล้วแต่จะประทานราคา สมเด็จพระพันวัสสาพอพระทัย จึงประทานค่าที่ดินให้เป็นเงินมากกว่าถึง สิบ เท่า คือ สองหมื่น บาท พร้อมกับรับสั่งผ่านท่านผู้หญิงเอี่ยมว่า ขอบใจหมอมาก แต่วันนี้ต่อไป ถ้ามีธุระเรื่องเงินก็ให้แม่แพรเข้ามาเถอะ เงินของฉันก็เหมือนเงินของหมอเหมือนกัน แบ่งกันกินกำไร คุณแพรจึงเริ่มเข้านอกออกในพระตำหนัก ในเมื่อสามีเป็นคนไทยเชื้อสายจีน รู้จักมักคุ้นกับชาวจีนจำนวนมาก คุณแพรจึงเห็นเป็นโอกาสที่จะเป็นนายหน้า รับพระราชทานเงินส่วนพระองค์ ไปให้พ่อค้าและบรรดาเฒ่าแก่โรงสีหลายสิบโรง บริเวณคลองรังสิตกู้ยืม เป็นเงินหมุนเวียนในธุรกิจ ทำให้มีรายได้ทั้งดอกเบี้ย และเงินต้นที่ลูกหนี้ผ่อนชำระ กลับมาถวายเป็นจำนวนมาก เพิ่มพูนพระราชทรัพย์ส่วนพระองค์ให้มากขึ้นอีกหลายเท่าตัว นอกจากที่ดินในตัวเมืองแล้ว สมเด็จพระพันวัสสาอัยยิกาเจ้า ยังทรงทำธุรกิจการเกษตร เนื่องจากทรงเป็นเจ้าของที่นาในจังหวัดปทุมธานีเป็นจำนวนมาก แทนที่จะให้คนเช่าทำนาได้ราคาน้อยนิด หรือปล่อยทิ้งไว้เฉยๆ ก็ทรงสร้างโรงสีข้าว รับสีข้าวจากนาของพระองค์เอง และยังรับสีข้าวให้จากที่อื่น เป็นการเพิ่มรายได้อีกมาก มีเจ้าพระยาวรพงษ์พิพัฒน์ หม่อมราชวงศ์เย็นอิสระเสนา เป็นผู้ดำเนินการเปลี่ยนเครื่องจักรสีข้าวให้ทันสมัย เพื่อจะได้ข้าวเป็นจำนวนมากกว่าที่อื่นๆ วิสัยทัศน์ทางด้านธุรกิจนี้ไม่ได้หยุดนิ่ง แม้เมื่อประชวรต้องเสด็จไปรักษาพระองค์อยู่ที่ศรีราชา สมเด็จทรงเห็นผ้าทอพื้นบ้านสวยงาม ก็ทรงหัดทอจนทำเองได้ แล้วนำออกจำหน่ายตามราคา เมื่อเสด็จกลับพระนคร มาประทับที่พระตำหนักสวนหงส์ในพระราชวังดุสิต ก็ทรงนำหูกทอผ้ากลับมาด้วย จากนั้นทรงจัดกองทอ ขึ้นตรงต่อพระองค์จัดการผลิตผ้าทออย่างเป็นล่ำเป็นสัน ถึงขั้นทรงหาผู้เชี่ยวชาญที่สำเร็จการทอจากญี่ปุ่น มาเป็นที่ปรึกษา ผ้าทอดังกล่าวเป็นที่นิยมกันมาก จนเมื่อเปลี่ยนแปลงการปกครองในพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า จึงเลิกผลิตไป เงินส่วนที่ได้รับพระราชทานในฐานะพระภรรยาเจ้า ถูกเก็บไว้ในซอง ต่อเมื่อไรจำเป็นจึงจะทรงใช้ ความจำเป็นในเรื่องหนึ่งคือเมื่อทรงส่งพระราชนัดดาเล็กๆสามพระองค์ไปอยู่ที่สวิตเซอร์แลนด์เพื่อให้พ้นคลื่นลมแรงจัดในการเมืองไทยหลังพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า เงินในซองก็ถูกฉีกออกมารวบรวมเป็นค่าเดินทางและค่าอยู่อาศัยในต่างแดน แต่ทุกพระองค์มิได้ทรงมีความเป็นอยู่หรูหรา พระตำหนักที่โลซานก็เป็นเพียงที่พักอาศัยเพียงพอสำหรับแม่และลูกๆสี่คน แม้ว่าทรงเก็บสะสมพระราชทรัพย์ไว้มากมาย โดยเฉพาะที่ดินกลางใจเมืองกรุงเทพ ซึ่งในปัจจุบันมีมูลค่ามหาศาล ก็ไม่ได้ทรงใช้จ่ายอย่างมหาเศรษฐี ทรงระมัดระวังเรื่องเงินทองแค่พอเพียงอยู่เสมอ เห็นได้จากมีเรื่องเล่าว่า เมื่อพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่แปด และรัชกาลที่เก้า เสด็จกลับมาประเทศไทย ทั้งสองพระองค์ไม่ทรงรู้จักกับธนบัตรไทย เมื่อทอดพระเนตรเห็นในพระหัตถ์สมเด็จอัยยิกาเจ้าก็ทูลถาม สมเด็จก็ทูลตอบเป็นต้นว่า นี่ใบละบาท ไม่เคยเห็นหรือ อ้าวเอาไป สมพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทั้งสองพระองค์ทรงได้ธนบัตรอยู่เป็นนิจ ตั้งแต่ราคาฉบับละหนึ่งบาท ห้าบาท สิบบาท ยี่สิบบาท คราวหนึ่งทอดพระเนตรเห็นธนบัตรราคาฉบับละหนึ่งร้อยบาท ก็ทูลถามอีก สมเด็จพระพันวัสสาอัยยิกาเจ้าตรัสว่า นี่ใบละหนึ่งร้อย มากไป อย่าเอาเลย พระราชทรัพย์เหล่านี้ทรงเก็บรักษาไว้อย่างระมัดระวัง โดยเฉพาะอสังหาริมทรัพย์ เวลาล่วงมานับร้อยปีที่ดินในแหล่งสำคัญสำคัญในกรุงเทพที่ทรงสะสมไว้ ตั้งแต่ราคาเพียงไม่กี่พันบาท ก็เพิ่มมูลค่าขึ้นเป็นพันเป็นหมื่นล้าน ตกทอดมาจนถึงพระราชปนัดดาในรัชกาลปัจจุบัน สมเด็จพระพันวัสสาอัยยิกาเจ้า เสด็จออกงานครั้งสุดท้ายในการรับการถวายดอกไม้ธูปเทียนแพและรับพระราชทานน้ำพระมหาสังในงานพระบรมราชาภิเษก สมรสของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร ภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร และสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ในการนี้ สมเด็จพระพันวัสสาอัยยิกาเจ้าทรงมีหัวใจเศรษฐี ขยันหารักษาดี มีกัลยาณมิตร ดำเนินชีวิตในครองธรรม อุอากาสะ สี่คำล้ำค่า อุทฐานสัมปทาขยันหา อารักขสัมปทาขยันเก็บ กัลยาณมิตตาเลือกคบ คบคนดีมีคุณธรรม สะสมชีวิตตาเลือกใช้ พอเพียงใช้ชีวิตสมถะ จึงเป็นที่แจ้งประจักษ์แก่พวกเราชาวไทยทุกคนว่า เหตุใด พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สิบ แห่งราชวงศ์จักรี จึงเป็นพระมหากษัตริย์ที่ร่ำรวย ที่สุด พระองค์หนึ่งในโลก ก็ด้วยจากการที่มี สมเด็จพระพันวษาอัยยิกาเจ้า เป็นต้นแบบนี่เอง